สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ Fear and Greed Index ห้าสิบสอง จากเมื่อวานที่ ห้าสิบเอ็ด วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับ Sam Bankman-fried เป็นข่าวที่ดังทั้งในวงการ Crypto และนอกวงการ Crypto หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับอัยการสหรัฐอเมริกาถอนฟ้อง หนึ่งใน แปด ข้อกล่าวหาที่ Sam Bankman-fried เนี่ยเคยถูกกล่าวหา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ต้องเจาะลึก ผมว่าเพื่อนๆก็ต้องร้องอ๋อนะครับ ข้อกล่าวหาที่ถูกยกฟ้องเรียกว่า Campaign Finance Charge หรือ Campaign Finance Violation นะครับ Campaign Finance คืออะไร Campaign Finance คือกิจกรรมใดๆที่เกี่ยวข้องกับการระดมทุนเพื่อช่วยในการหาเสียง สนับสนุนนักการเมืองรายบุคคล แคนดิเดต หรือสนับสนุนพรรคการเมือง รวมถึงการระดมทุนเพื่อรณรงค์แก้ไขเปลี่ยนแปลงนโยบายใดๆในเชิงการเมืองทุกชนิดนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ ข้อหานี้เนี่ยมันมีโทษสูงสุดจำคุก ห้า ปี ในสหรัฐอเมริกาการบริจาคเงินให้กับนักการเมืองพรรคการเมืองเนี่ยมันมี limit ที่มีเม็ดเงินไม่เท่ากันนะครับ มันซับซ้อนมากๆ มันมีทั้งบริจาคให้ candidate multi candidate committee party committee นะครับ เม็ดเงินก็จะ ห้าพัน เหรียญ หมื่นเหรียญ หมื่นห้าพัน เหรียญ ไปจน สี่หมื่น เหรียญ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อปีนะครับ แล้วก็มีอีกวุ่นวายเยอะแยะไปหมด ทีนี้เราทราบดีนะ Sam Bankman-fried แกกระสุนแกเยอะนะครับ มีเงินในคลังทั้ง เอฟ ที เอ็กซ์ ทั้ง Alameda Research Sam ก็เอาไงดีนะ ถ้าบริจาคคนเดียวเนี่ยมันมันเต็ม limit นะครับ ก็เลยยกตัวอย่างนะครับ อาจจะให้แม่บ้านอ่ะบริจาคในนามแม่บ้าน ส่วนหนึ่งบริจาคในนามคนขับรถส่วนหนึ่งในนามรปภส่วนหนึ่งนะครับ บริจาคไปบริจาคมา เม็ดเงินทั้งหมดเนี่ยทั้งที่บริจาคแบบถูกกฎหมายและแบบเทคนิคพิเศษเนี่ย Sam บริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองทั้งฝั่ง Republican และฝั่ง Democrat รวมกันทั้งหมด เก้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยประมาณ สามพัน กว่าล้านบาทนะครับ และอย่าลืมเงินที่ Sam เอามาบริจาคคือเงินที่บางคนเรียกว่าขโมยมาจากนักลงทุนนะครับ เพราะเราทราบดีเขาเอาเหรียญของนักลงทุน เอาเงินของนักลงทุนเนี่ยมาตั้ง short มาตั้ง long มาเล่น future นะครับ และนะเพื่อนๆ ถ้าใครจำได้ นักการเมืองเคยส่งจูบให้ Sam Bankman-fried นะครับ ถามว่าทำไมส่งจูบให้ Sam Bankman-fried ไม่ส่งจูบให้แม่บ้านรปภคนขับรถ เพราะเขาทราบดีเงินบริจาคมาจาก Sam นะครับ ทีนี้ ทนายความของ Sam เนี่ยวิ่งเต้นคดีนี้มาตั้งแต่เดือนเพิ่งเดือนพฤษภาคมนะเมื่อสองเดือนที่แล้ว และเนี่ยพฤษภามิถุนากรกฎานะสองเดือนเขายกฟ้องแล้วนะเขาถอนฟ้องแล้ว เร็วมากๆนะครับไม่เร็วไม่ได้ถ้าถ้าไม่เร็วเนี่ยอาจจะลงเหวกันทั้งสภานะครับเหตุผลที่ถอนฟ้องเขาเรียกว่า technicality นะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสมมุติตำรวจบุกเข้ามาในบ้านคุณแล้วแบบลืมเอาหมายศาลมาแล้วไม่ได้อ่านหมายศาลให้คุณเนี่ยข้อหาที่ถูกที่ถูกกล่าวหาอาจจะถูกยกฟ้องได้ในบางกรณีนะครับสหรัฐอเมริกาเวลาตำรวจเอากุญแจมือใส่เราเนี่ยเขาต้องอ่าน Miranda rights นะครับ Miranda rights คือสิทธิของผู้ต้องหา You have a right to remain silent นะคุณมีสิทธิ์ที่ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ Anything you say can be used against you in the court of law เอ่ออะไรก็ตามที่คุณพูดเนี่ยมันอาจกระทบคุณในชั้นศาลนะ You have a right to an attorney คุณมีสิทธิ์ที่จะจ้างทนายต่อสู้นะถ้าคุณไม่มีตังจ้างทนายรัฐก็จะให้ทนายกับคุณนะครับถ้าตำรวจลืมอ่าน Miranda rights ลืมอ่านสิทธิผู้ต้องหาเนี่ยในบางกรณีเขาเรียก technicality คดีนั้นๆอาจจะถูกถอนฟ้องได้นะครับส่วนของ Sam Bankman-fried เนี่ยเขาบอก technicality เหมือนกันนะผิดพลาดทางเทคนิคเพราะอะไรนี่นะครับเขาบอกว่า uh, เอฟ ที เอ็กซ์ founder Sam Bankman-fried will no longer face campaign finance charge นะ เอฟ ที เอ็กซ์ Sam Bankman-fried เนี่ยจะไม่ถูกดำเนินคดีในเรื่องของ campaign finance charge citing a decision by Bahamian authorities to reject a count in the indictment that was not listed on the warrant against him when he was extradited to United States นะครับก็ประมาณว่าเกาะบาฮามาสไม่ได้ลงข้อหานี้ไว้ตอนส่งผู้ร้ายข้ามแดนเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถดำเนินคดีกับ Sam ได้นะเราต้องยกฟ้องเพราะมันเป็นสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนถ้าไม่ได้ลงไว้ตอนส่งเนี่ยเราจะมาเอาหรือตั้งข้อหาให้กับเขาไม่ได้นั่นคือสนธิสัญญานะครับซึ่งคนในสหรัฐอเมริกาคนทั่วไปที่ไม่ใช่ทนายความทุกคนงงมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอนะครับคือทั้งหมดที่ผมเล่าเนี่ยผมไม่ได้มาใส่ไข่ Sam เพราะผมโกรธ Sam นะครับคือโอเคโกรธนิดนึงนะเพราะวิกฤต เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยเป็นวิกฤตที่ตอนนั้นผมพอร์ตแตกเรียนตรงๆนะครับแต่เราเข้าใจดีนะกฎหมายทั้งในสหรัฐอเมริกาทั้งในประเทศไทยเนี่ยเวลาฟ้องมันต้องฟ้องแบบส่วนใหญ่แล้วฟ้องสิบข้อหาอาจจะถูกยกสักเจ็ดและติดจริงแค่สามนะครับแต่เนี่ยนี่มันเป็นข้อหาหลักนะข้อหาที่ Sam เอาเงินให้กับข้าราชการ แบบผิดๆเนี่ยนะครับ คือมันเป็นข้อหาที่ไม่ควรยกฟ้อง นะครับหรือไม่ควรถอนฟ้อง เพื่อนๆนึกภาพสมมติสมมติผมบอล DuuTorPai สมมติ ผมมีเงินแล้วพ่อผมใหญ่เนี่ยนะ แล้วเกิดผมขับรถหนีด่านตำรวจ นะแต่ปรากฏ ถึงเวลาจริงเนี่ยผมถูกจับแค่ ขับรถเร็วนะครับยูเทิร์นในที่จุดห้ามกลับรถตอนหนีตำรวจนะครับขับรถฝ่าไฟแดงนะแต่ไอคดีที่ผมขับรถแหกด่านหนีตำรวจเนี่ย เขายกฟ้องนะเพื่อนๆนึกภาพว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย มัน มันส่อให้เห็นถึงความสกปรกอันใหญ่หลวงขนาดไหนนะครับ ก็ อย่างที่เรียนนะไม่ต้องอธิบายมากอำนาจเงินนะครับเหมือนกันทั่วโลก เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม